สวัสดีค่ะทุกคน ลืมกันไปหรือยังคะ แล้วก็3ลุ้นไปด้วยกันค่ะ เพราะหน่อยก็ลุ้นเหมือนกัน คุณยังมีความกังวลอยู่นะคะ คุณมีความกังวล อาจจะเป็นที่ผ่านมาเนี่ยจริง ๆ แล้วอะ ถามว่าถ้าเปิดใจแล้วจะเป็นยังไง จริง ๆ แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาที่คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจ เพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอะมันมีหลากหลายอย่างที่ต้องทำมีหลากหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ เหมือนกับยังไม่พร้อมเปิดใจ ยังไม่พร้อมที่จะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับความรัก บางคนพอมีความรักแล้วการงาน drop บางคนมีความรักแล้วทำให้รู้สึกว่าทำไมเจอความทุกข์มากกว่าความสุขอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รู้สึกว่าการมีใครเข้ามาเหมือนเป็นมีภาระมากกว่ามีความสุขทางใจ หรือว่ามีเพื่อนคู่คิดคู่คอยแบ่งปันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความกังวลแล้วทำให้คุณเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็โฟกัสในชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ เก่งหลากหลายอย่างทำได้หลากหลายอย่าง มีความสามารถแล้วบางทีคุณบางคนอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะคะ เป็น The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่รู้แหละว่าเวลานี้ควรที่จะทำอะไร ควรที่จะโฟกัสอะไรนะคะ แต่ว่าลับหลังนี่ลึกๆแล้วก็อาจจะมีความกังวล แต่จริงๆแล้วศักยภาพของคุณน่ะ หากคุณอยากที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาน่ะ คุณก็สามารถที่จะแบ่งแยก แบ่งเวลา หรือว่าสามารถที่จะเขาเรียกว่า บริหารจัดการชีวิตเวลาได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งนะคะ คุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าหากมีใครหรือเป็นคู่บุญคู่บารมีจริงๆอ่ะ คนคนนั้นที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นคนที่คอย support นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะคะ เพราะคุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้ว แต่คนที่จะเข้ามานะคะ คนที่จะได้พบเจอเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงในความรู้สึก มีความรู้สึกว่าโอเคการมีความรักแล้ว มันดีมันทำให้เราได้เติมเต็มในส่วนที่ขาดไปในความรู้สึกมากกว่าที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งหาเข้ามายิ่งมีภาระนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหน่อยมาขอสรุปให้3ใบแล้วคนที่จะเจอมีลักษณะยังไงนะคะ นะที่จะเข้ามา หรือว่าอาจจะเข้ามาแล้วคุณกำลังศึกษาอยู่ ก็มีความเป็นไปได้5ดาบ เขาเป็นคนจิตใจดีรักครอบครัวค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่อีกแง่หนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อนนะคะ เป็นคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาก่อน เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรค อาจจะเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเฉียบขาดชัดเจนในตัวเองนะคะ ชอบคือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ เป็นคนที่มีความ มีจุดยืนเป็นของตัวเองอะนะคะ แล้วก็เป็นคนเห็นไหมคะ10เหรียญ เป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนมีความอบอุ่น หรือไม่งั้นอีกแง่หนึ่งก็คือที่หน่อยบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อน บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีการผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่อาจจะมี พันธะพันธนาการผูกพัน อาจจะมีลูกติดมา หรือว่าอาจจะมีเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทุ่มเทนะคะทำอะไรนะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้าง เพื่อคนที่เขารักนะคะ แล้วก็อีกนัยหนึ่งก็คือ10เหรียญคือคนที่มีความมั่นคงในฐานะทางการเงินแล้ว มัน10เหรียญนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะเต็มแล้วอะนะคะ10เหรียญนะคะก็จะเป็นอาจจะเป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะเห็นไหมทุกคน คนคนนี้เหมือนกับเขาพร้อมเขาก็พร้อมแล้วที่จะอยากที่จะมีใครสักคน เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดใจรับใครเข้ามาเนี่ย เราจะคลิกกันได้ก็ต้องเจอคนที่พร้อมที่จะคลิกกับใครสักคนนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพราะเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความกังวลเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดมากในเรื่องของกลัวเอาใครเข้ามา แล้วจะทำให้ชีวิตของเราเหมือนกับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นอะไรมากยิ่งขึ้น แต่คุณจงเชื่อในเซนส์ของตัวเอง เชื่อในของรักษาครูบาอาจารย์ เชื่อในศักยภาพของตัวคุณเองว่าหากมีใครเข้ามาในชีวิตเพิ่มแล้วคุณสามารถที่จะจัดการชีวิตคุณได้ เพราะคุณเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วนะคะ คุณอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะมีใครแล้วแหละนะคะ เพราะว่าคุณนิ่งแล้วในทุก ๆ อย่างเพียงแต่ว่าถ้าตัดความกังวลออกได้นะคะ คุณมีเซนส์คุณไม่ต้องกลัวหรอกสแกมมงสแกมเมอร์ต่างๆนานาหรือคนที่หลอกลวงนะคะ เดี๋ยวนี้ข่าวมีออกมาให้เห็นเยอะแยะ เราสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้นะคะ แล้วคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาก็เคยผ่านความเจ็บปวดมาก่อน เขาอาจจะเคยผ่านความไม่สบายใจหรือว่าผ่านความ ตัดขาดหรือผ่านความ อุปสรรคปัญหาต่างๆมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือว่าค่อนข้างที่จะรู้ว่าการเข้าหาคน รู้ว่าการที่จะอยู่กับใครเนี่ยนะคะ สิ่งไหนที่ควรทำไม่ควรทำนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะ ทั้ง 10 เหรียญนะคะ ความมั่นคงนะคะ เมื่อกี้หน่อยบอกไปเป็นธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือว่าจะเป็นอันนี้ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ได้ทุกคน เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องธาตุแต่ว่าดูจากบุคลิกแล้วคือคนที่ผ่าน สิ่งที่ไม่ดีมาจนทำให้รู้ว่าหลังจากนี้ไปหากเขาได้พบเจอใครสักคนที่คลิกกันเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะเติมเต็ม คือหากเราเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดได้นะคะเขาก็สามารถที่จะเติมเต็มให้คุณได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่พบเห็นคลิปนี้และอยากจะลองเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาลองศึกษาดูนะคะเผื่อเป็นคนที่ อาจจะอยู่ในวงสังคมเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะมาจากทางไกลอยู่ทางไกลคนละประเทศคนละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถที่จะลองศึกษาได้ถ้าไม่ใช่ก็แค่ตัดทิ้งนะคะ มันไม่ได้ทำให้เราเกิด มันไม่ได้ทำให้ คือความเสี่ยงมันต้องได้ลงมือ ถ้าไม่ลงมือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับผลยังไงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือลองเสี่ยงดูนะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็แค่ตัดออกเพราะเราค่อนข้างที่จะมีเซนส์เรารับรู้ได้ในอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ได้พบเจอคนที่จะเข้ามาเติมเต็มเป็นครอบครัวให้แก่กันเป็น fulfill ให้กันนะคะโอเคอย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย